ดอกจ้าพ่อ
หมอนบ่เสียแต่ว่าก้น
เดี๋ยวเอามือล้างก็ได้ค่ะ
มันสิ้นหรูล่ะจ้ะ
ไปหารอซื้อกับเขาวมาครับได้ตำบักฮง
มือล้างก็ได้ค่ะ
ปิ้งหมูครับ
เอาถ้างั้นเอาตามใจอาจารย์ทินเนาะ
แล้วก็บักต้อง
เอาตามใจอาจารย์ทิน
เอออาจารย์ทิน ลูกสาวว่าขอใจอาจารย์ว่าสันมื้อนี้
อย่าลืมครับพี่น้องครับมาน้ำกันวันนี้อยู่ศรีสะเกษนะครับอำเภอกันทรารมย์ครับ
เอาเลยครับอาจารย์เอาเลย
พ่อ
เราอยู่สอง อำเภอกันทรารมย์อยู่สองมื้อ
เอาเพลงที่มันเป็นยุคใหม่ๆในเด้อจ้ะ
วันที่ 14แล้วก็วันที่ 15นะครับ2 วันนะครับ แล้วก็มื้ออื่นมีกลุ่มปิดพร้อมครับมื้ออื่น แต่ใดก็อย่าลืมครับพี่น้อง
ผู้บ่าวคนแรกก็ได้ค่ะ
ตอนนี้น้องอีกกำลังเช็ค sound นะครับกำลัง check sound อะไรใหญ่
เป็นระเบียบเรียบร้อยดี
เป็นระเบียบเรียบร้อยดี
สวัสดีครับ
ครับ มาจากมือ 3-4
พี่น้องเขาทางวัดทางว่ามีห้องน้ำห้องทาบริการพี่น้องเด้อนะครับเดินออกไปด้านข้างศาลาใหญ่จะมีห้องน้ำเยอะแยะเลยนะ
เพลงนี้มันติดลิขสิทธิ์ป่ะครับ ไม่ใช่ก็ได้
ผู้บ่าวคนแรกกะแทบอกหักกะเฮ็ดกันหักโคตรอายก็ได้มาที่น้องโดนสักเป็นจังใด
ครับพี่น้อง
ละนอ บัด เกิดหน่วยเลยเด้หัวใจ ที่ยอมให้อายไปคันไป ยอง บ่สนคำไผดึงจองกับเดียวเลยน้องคือหักเป็นหัก เลขมันบ่ออกโตกับอายมีคนใหม่แบบบ่เงือกันคัก อายแค่มาตัวให้หัก ได้ใจแล้วอายก็แซวหนี ง่ายทองปังงางปานผู้กองนานหมอลำใจถืออายเอาตีนยำบุญบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกกะแทบอกหักกะเฮ็ดกันหักโคตรอายก็ได้มาที่น้องโดนจากบ้านใจสิหวยขึ้นจังใดและน้อบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำทางว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่คนนี้อายละปีปากฟังยามนี้โอ้ย น้องสาว ง่ายทองปังงางปานผู้กองนานหมอลำใจถึงอายเอาตีนยำบุญบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เฮ็ดกันหักโพดอายก็ได้หักที่น้องโอนจากเบิดใจสิป่วยขึ้นจังใดและน้อบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่คนดี อายละปี ผู้บ่าวคนแรกก็อกหักเลยโอ้ยคือเสียใจแท้นอ
เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการทดสอบเช็คซาวด์ดนตรีนะจ๊ะอ่ะขออนุญาตลงไปทางล่างเด้อไฟสิใหม่หมอแล้วกินแบบนี้นี่
ครับผมหาเพลงใหม่ๆให้อาจารย์มาสั่น <laughs> เอาพี่น้องมาคอยมาถึงกันเลยนะครับเรียนสิวันสิโตขอสู่ภายในครับจับจองมองหาที่นั่งให้เหมาะต่อสายตานะครับเมื่อนี้เราอยู่ร่วมกันจนถึงนาทีสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
นะครับกับพวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง
มีผู้เบิ่งหมอให้บ่เลยบ่มันหมอใหม่เลยเกี่ยวกับ
คือว่านะมีผู้ใดเบิ่งหมอยข่อยบ่ข่อยต้มเนื้อ <laughs> ต้มเครื่องในไว้หั่น หมออยู่คือเก่าแต่ว่าเนื้อสิไปจังได๋สร้างมันนั่นวะ <laughs> ขยับมาทางด้านนี้เด้อพี่น้องเด้อทางนี้ยังว่างๆอยู่นะครับอย่าไปออกกันอยู่แต่ทางนั้นไหล
จ้ะ แมนพี่น้องมาหอดก็จะได้ย่างอ้อมโบสถ์เด้นะพี่น้องก็จะมาหอดมาถึงก่อนขอบคุณพระพิรุณด้วยนะครับ
คนกำลังลังเข้ามาครับพี่น้อง
อะไรพระพิรุณ
คันมือขึ้นนี่เพิ่นบ่มายามอยู่หม่องนี้รับรองไงอ่องแท้เบิ่งบ่ได้แต่นี่เพิ่นมาพอเพิ่นมายามปั๊บความชุ่มชื่นความแน่นความแกนมีเมื่อนั้นผมมาเบิ่งทีอยู่หม่องนี้หม่องตั้งหันยังก็บ่ได้เด้นี่
วันนี้ ไม่มีฝนนะครับ
แม่นหยังพระพิรุณเราอยู่วัดไหน
อุ้ย
มานี่พ่อสิไปนั่งเว้ากันยังสองคนพี่มายืนอยู่พี่
มาพี่มาพี่
ถามอุ๋งอิงที่พระพิรุณอยู่วัดไหน
จ้า
พระพิรุณอยู่วัดไหน
เมื่อคืนเพิ่นมายาม
อ๋อหนูฮู้แล้ววัดใด
อยู่วัดไหน
วัดศิวดลค่ะ
<laughs> วัดศิวดล
โอ้ยอยู่วัดศิวดล
วัดศิวดล
ฝึกให้ลาอุ้งอิงเล่นตลก <laughs> ขั้นพื้นฐาน
เป็นหมอลำที่ไม่ได้ขายสวยค่ะ
บุ้ยแล้วขายอะไรคะ
ขายขำค่ะ
ครับ
ดื่มกันหรือยังครับโสมโอที
อาจารย์เพิ่นแก้เพลงบ่
จ้ะ เก็บขวดไว้ดีๆนะแม่เด้อ
ชิดได้พี่น้องชิดได้มันสีส้มสีออกกันเหรอเด้ไทยเฮามาอยู่ทั้งพี่ครับมาอยู่ทั้งพี่จะได้อบอุ่นใจ นะครับแล้วก็ไหลไปด้านหลังโดยพูนกกใหม่ใหญ่ทั้งกกดูใหญ่พุ่นที่ยังว่างหลายครับพี่น้องครับ
ขยับไปทั้งบนครับใกล้ๆของกินน่ะโอ้ย
แม่นยุทธบุญได้ยุทธกินหลายร้านค้าร้านขาย เตรียมรับพี่รับน้องอยู่นะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
ครับ พร้อมแล้วก็มาเลย
พี่น้องนะครับรอทางคณะกรรมการอีก
ครับ
10 กว่านาทีนะครับผลงานการแสดงจะเริ่มขึ้น3 ทุ่มเนาะนะครับพี่น้องเขาที่อยู่ภายรอบนอก รีบเร่งเร็วไวเลยนะครับเข้าสู่ภายในผลงานการแสดงอีกไม่กี่อึดใจ อีกบนจักกี่นาทีแล้วผลงานการแสดงจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเข้าสู่ภายในสำหรับพี่น้องเขาที่เข้ามาหน้าประตูแล้วอย่าลืมนะครับฝั่งนี้ยังว่างเยอะนะครับฝั่งทาง
จังหวะ
ต้นดูใหญ่สองต้นพุ่นก็ยังว่างอยู่
แน่นอยู่แต่มองหันนี่แหละฟังผลบ่ถ้าได้แน่น
กระจุกกันยุ่งมองยางนี่แหละพี่น้องเข้ามาทั้งพี่นะครับทางนี้ยังบงเบงอยู่
แล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปถึงคณะกรรมการถ้าเกิดว่าจะเข้ามาทำการเปิดงานเนาะให้มาทางด้านขวาของเวที
ใช่ซ้ายมือของผู้ชม
ครับขวามือของศิลปินนะครับ
อาเจ้าดีเสียหายอุ้งอิงนางเหรียญถ่ายอยู่หน้าเวทีนะพี่น้องส่วนผมกับขมอนได้สรุปไปเบื้องก่อน